ง บาดนี้เฮาบ่ได้เข้าไปไต่นี่เด้เฮาแหก เคิงของตัวนี้ นี่
มันมีอันแหกเครื่องกับตัวนี้
เพื่อจะไปร่วมกันนี่ นี่โค้มตัวนี้ไปนิดนึงให้มันสานกันไหม ให้มันสานกัน เอาคือบ่โพคะคุณเป็นหยัง นี่มันก็ติดสานกันขึ้นมาสิ ก็เป็นนกชั้นที่หนึ่ง
นกชั้นที่หนึ่งแล้ว
ทางนี้เขาก็จะเฮ็ดหัว เขาก็จะเป็นสานจังซี่
แล้วนั่นบัดเด้อ
ชั้นที่หนึ่งเด้อนี่เด้อ
ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองก็จะเป็นหัว
ถ้ามันอันนั้นเท่ากันมันก็จะประมาณนี้ถ้ามันเท่ากันดี
ใบพร้าว ใบพร้าวมันก็ต้องงามอยู่เด้เนาะ
ใบพร้าวมันสวย
อันนี้ใบพร้าวมันบ่โอเคปานใดเนี่ย
ยิ่ง มันแห้งมันก็สิงามแต่ว่าเราเฮ็ดช่วงแห้งบ่ได้เพราะมันบ่เหนียวแม่นบ่ เราก็ต้องเฮ็ดตอนมันสด
โอ้มันสิค่อย ผู้ใดตัดไปไว้วัดอยู่หั่นกัน ผู้จะมาแห้งก็สิเฮ็ดได้หรอก มันยายปิ้ง
แช่น้ำ
แช่น้ำให้มันอ่อน
แช่น้ำมันอ่อน ใบอันนั้นเด้ใบตาล
แม่ยายตุเลาสร้างอยู่ดอกว่าแม่ยายตุกับยายปิ้ง
อันนี้จะทำหัวใช่ไหม
เพิ่นสอน
จริงทำหัวทำต่างหากแล้วมาใส่กันก็ได้
อันนี้เพิ่นสอน
อันนี้สอนนะคะข้างนี้เอาไว้เยอะๆ ตัวนี้เอาไว้เยอะๆเนี่ยเพราะว่าเพิ่นสิอ้อมไป
ตัวทางนั้น
อ้อมไป
อ่อนแล้วก็มาเฮ็ดไว้หั่น
แล้วก็อ้อมลงมา แล้วก็ตัวนี้สานเข้าไปแค่นั้น แล้วก็เริ่มจัดค่ะ จัดเต็ม
ปอมันก็สิเฮ็ดเป็นอยู่ดอกปอมันก็เฮ็ดมันก็สร้างอยู่
ตัวนี้ไม่ขัดเราจะต้องแหวกตรงนี้
โอ้
จำไว้ว่าตัวเตี้ยนี่ตัวเตี้ยตัวสูงตัวเตี้ยเนาะ สอดขัด ให้ขึ้นไปหาคู่ อุ้ย no no no
นั่นเลย
ต้องโค้มนะ สอดโค้มออกมา ทับลงไปเลย ทับลงไปเลยแล้วสอดขึ้น เขาจะไปคู่กัน ส่วนทางด้านนี้ตัวนี้เตี้ย เราจะสอดทับคือกัน แตกนิดนึง เวลาสอดก็คือทับหัวไปนิดนึงแล้วก็สอดขึ้นเลย หัวทำได้สองแบบ ทำข้างนอกมาใส่กับทำข้างในเลย แต่สะดวกก็คือทำข้างนอกมาใส่นั่นแหละ อันนี้เป็นนกชั้นที่หนึ่ง
คือบ่พากันบัดนี้
นกชั้นที่หนึ่ง <coughs> กรรไกรนี้ก็ทำให้มันเท่ากัน
จำนี่ได้บ่ มันตัว
ได้ แต่ว่าจะปาดเอาอีกเนี่ยมันอ้วน <coughs> มันใหญ่โพด
มันใหญ่โพดติ
กรรไกรเข้าอยู่ในมั่งเยอะๆ เฮ็ดหัวมันสุกน่ะง่ายที่สุดต้องเฮ็ดได้หั่นแต่ผู้บ่เซียนอีหลีก็แตกทิ่ม
เขาเป็นนะแต่
ต้องเอา3 นิ้ว อันนี้จะปลานะคะ
สามนิ้ว
ลงมาถ้ามันบ่ทอกัน
เดี๋ยวอย่าฟ้าวท่านได้เอาใส่อยู่
เป็นตตีเขามือดีเนาะ
ใส่บัน
หมุนขึ้นไปแล้วก็หมุนลงไปอีก ต้องเอาทั้งไตยาวไว้ยาว หมุนขึ้นมา บ่แมนหมุนธรรมชาติจะไปหมุนบิดกัน หมุนเข้ามาผี แล้วก็ลงไปเฉยๆ ปลายให้มันทอกัน ขยับขึ้นมาตัวนี้ ขยับขึ้นมาให้มันมาอยู่นี่ มันคือเฮ็ดแน่นแต่เรา
จักแล้ว
ก็คายตัวนี้ออกแน่ มันจังสิเสียนได้ คายจังซี่แหม คายดึงลงไปบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดมันสิ อย่าไปเฮ็ดแข็งแรงยามเฮ็ดงานสานนั่น เฮ็ดเบาๆ
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้อันนี้ สอดบ่
บ่ได้เฮ็ดอีหยังนี่ว่าให้แค่ได้ส่ำนี้ซะก่อน อย่าฟ้าวไปสานอีหยังใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวนี้ได้ท่านี้ไป
มันเป็นบ่สันทา
ได้ บาดนี้เอาออกจากนิ้ว เอาออกจากนิ้วมา
เอาออกเบิดซุนิ้วติ
แม่น เอามือตัวหนึ่งไปโยะๆไว้ แล้วมันก็สิเกิดการเป็นจั่งซี้ เนี่ย พับตัวนี้เครื่องหนึ่ง บัดนี้มือขวามาจัดการ แม่นถึกแล้ว
ใส่บัดนี้
เอามือนี่มาพับจั่งซี้ เนี่ย คือว่ามีสองอันอยู่
นะบ่ได้ใส่อันนี้อีกติบ่ได้
No อันนี้ก็หนึ่ง อันนี้ก็สองสิคะ เห็นแล้วว่า อุปกรณ์พร้อมเพิ่นว่า
ว่าสองอันเนาะเขาก็เข้าใจ
เอาอนุเคราะห์อนุเคราะห์
ได้บ่อันนี้
สองอันก็สองอันตัวน้อยอยู่ในมือมันอันเดียวว่าแม่นติอันนั้นได้ก็เตรียมไว้แล้ว
อันนี้ได้อันนี้ละ
พับครึ่ง พับครึ่ง พับครึ่งอย่าบีบเด้ออีแม่เอ้ย แต่ได้ตีเข้ามือกันบ่เฮามื้อนี้จับจ่อๆจังซี่คือมือขี้ทูดอย่าไปจับไกลหลาย
โอ้ จุด
บาดนี้ก็สอด
ไอ้บ่ใช่เอาอยู่ <laughs> อยากหัว
สอดต่อไป นี่สอดเข้าไปนี้ เราไปค่อมหัวตัวทั้งใน สอดแล้วก็ค่อมหัว
สอดเข้าตัวแรกมันบ่
สอดตัวแรกค่อมหัวตัวทั้งในนี่แงกๆออกมาจักหน่อยเอากระเด้เข้ามาค่อมก็ได้ตัวสิมาจับหยัง
เดี๋ยวจะเฝ้า
เออนั่นแหละ ค่อมปั๊บ
พร้อมปับ
ค่อมแล้วจังดึงขึ้น ค่อมก็คือหมายถึงว่าเอาจังเสียเขาเอิ้นค่อมเนี่ย ค่อมตัวนี้ เอาดึงขึ้นไปบัดนี้ดึงขึ้น้ไปดึงขึ้นไปตัวนั้นตัวที่มาค่อมเขาว่าไงเออเวลาดึงให้เป็นคู่กันมันก็จะเป็นจังซี่
โอ อืม
เห็นปะ พอเป็นจังซี่ปุ๊บ มันจะมีตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังเนี่ย ตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้าเอาตัวหลังเนี่ย เอาตัวอยู่ข้างหลังนี่ขึ้นมาตั้งเติ้ง
ตัวอยู่ข้างหลังเนี่ยมันคือสั่นแท้
เอาก็บอกว่าให้ดึงท่อกันบ่แม่นติว่าหัน
มันคือสั่นแท้บัดนี้
ไม่มันไม่ได้สั้นเดี๋ยวนี้คือไม่ดึงเท่ากันเฉยๆมันก็สั้นสิ
ที่ โอ้อย่าเว้าไทยหลาย
ที่แรกน่ะนะเอาออกมาซะก่อน ข่อยบอกวางซี่เจ้าเฮ็ดพับเคิงเด้อมันบ่พับครึ่งคือเท่ากันเด้
อืม โอ้
แล้วก็สอดเข้าไป
สอดเข้าไป
แล้วก็งุ้มหัวตัวนั้นปั๊บ
อู้จะว่าบักพร้าวออกสีกินคนเนาะ
เออ งุ้มหัวลงไป
ได้บัดนี้
เสร็จแล้ว ดึงขึ้นดึงขึ้นให้มันกระชับอย่าจะจับแน่นเลยตัวนี้ให้พ่อโยโย่ไว้เวลาจับโอเค
ดึงขึ้นมา
เอาลงมาตั้งใต้
ถ่ายก็ถ่ายคนสอนบัดนี้
เอาลงมาตั้งใต้
โอ้คนกันก็ยังปึกปึกบัดนี้
เนี่ยให้มันอยู่ทั้งใต้ทั้งเทิงเนี่ยมันเกิดสองแฉกของเสียไว้เนี่ย เอายับลงไปทั้งใต้ เออ พอ บาดนี้เอาตัวหลังตัวหลัง นี่ตัวหลังตัวหลังคือตัวนี่เขาเอิ้นตัวหน้าเนาะตัวหน้าคืออยู่ไกลหน้าเฮานี่
ตัวหลัง
อันนี้คือตัวหลัง
มันคือสั่น
อย่าบิดอย่าบิดอย่าบิดใดๆทั้งสิ้น
มันคือสั่น
มันสั่นตัวเนาะเอาไว้สั่น
มันคือสั่นแท้
บัดนี้เอาตัวหลังนี่สอดทับตัวที่แรกนี่ให้มันไปสอดปั๊บตัวพี่ เห็นบ่ตรงโป่งนี่น่ะเออนั่นแหละ
สอดตัวใดก็ สอด
แต่ตัวนี้ เดี๋ยวตัวหลังก็จริงอยู่ แต่ว่าแยกให้เขามาอยู่ทั้งเทิง เนี่ย
แยกตัวหลังมาอยู่เทิง
วีจังซี่เออแล้วก็จังสอดปัดไปนี่สอดนี่นี่
ต้องไปสอดโอเค
เออ ให้ไล่เด้บาทนี่ พอสอดแล้วมันจะอยู่ท่านี่เห็นบ่คือกันแล้วปีน ปีนบึ๊บ เอาตัวนี้ สอดใต้บ่เนี่ย เห็นบ่ตัวใส่ใต้ตรงโป่งกี่นี่ สอดมันเข้าไป
ไต่ตรงโปงแม่นี่บ่ไต่
สอดเข้าไป ใส่ล่ะตัวโค้งไว้เอามือออกนิดนึงดู
อืม
แยกจั่งซี้สอดเข้ามา แล้วเราเด้น่ะ แล้ว
อืม แล้วแล้ว
จบแล้วมิแต่จัดบัดนี้ จัดสิคะรออะไร อันนี้เป็นปลาชั้นที่หนึ่ง ปกติแล้วชั้นนี้มันก็จะสวย แล้วพยายามอย่าสะบีบ อย่าไปบีบมันจะไม่สวย ให้เขามีความปุ่งๆแบบนี้ ปุ่งๆแบบนี้บนล่างบนให้ปุ่งๆเอากระบีมันเนาะ
เอามันคือบ่ปรุงคันนั้น ติ
คนบีมันก็แมบซะตัว
ติ
แล้วเขาจังมาบีบไปนิดๆจังสิมันก็จะสวยสิคะรออะไร
อืม
นะ
รออะไรอันนี้มันบ่สวย
รออะไร เอา
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.